その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばら。とにかく一歩さらりと二歩目三歩進んでダダッとダッシュ。ついてない日があったとしてもカリリコンペトで気分リセット。 Never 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 ever ever give up。みるみるみるステップアップ。プリンプリンプリンセス。知識経験ないけれどキャラとハートがおまかかばら。その気やる気気合十分未熟半熟魅力満点。その気やる気気合十分未熟半熟のびのび盛り。とことんプリンセスよ。
เสนอตอน ละครสัตว์มหัศจรรย์กระโดดไปเลยนะจิ
มองเห็น Mother Tree แล้วล่ะ
จริงเหรอ
ไม่ได้มาเมืองเมล็ดพันธุ์ตั้งนานแล้ว
พวกเราต้องพยายามเอา Great Stone มาให้ได้เลยนะ
อะนั่นพวกเจ้าหญิงเมล็ดพันธุ์นี่นา
เฮ้
เอ๊ะท่าทางเขาแปลกๆนะ
จริงด้วยเขากำลังจะบอกอะไรนะ
ลองเข้าไปใกล้กว่านี้หน่อยได้มารับทราบแล้วครับ
มาไม่ได้นะ
มาแล้วอย่างนั้นเหรอ เป็นอย่างที่ไบรท์บอกไว้จริงๆเลยเลิกโจมตีได้เลย
อุ้ยอันตรายนะครับ
ทำไม
ว้ายถึงถูกยิงใส่แบบนี้
ฉันไม่ยอมยกสมบัติให้หรอกยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไปอย่าหยุด
ท่านพ่อพอเถอะค่ะท่านพ่อทำเพื่อดาวดวงนี้นะคะท่านพ่อ
ฉันรู้แล้วพวกนั้นต้องการจะยึดครองดาวดวงนี้ อย่าได้ฝันไปเลยยิงกระสุนเมล็ดพันธุ์ได้เลย
ครับผม
ยิงได้
ว้ายโอ้ย
อะไรอ่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยอ่ะดูนั่น
ผู้ช่วยคาเมนนี่นา
มาช่วยเราเอาไว้อีกแล้วเหรอเรารีบหนีกันตอนนี้เถอะ
เงยหนีไปจนได้น่าเสียดาย
เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
แต่ว่าทำไมพระราชาคิงถึงต้องโจมตีใส่เราด้วย
นั่นสิไม่มีสมบัติผู้ดีเอาซะเลยอ่ะท่านไปท่านแดง
ฮะ
ทีโอ
เชสก็อยู่ด้วย
งั้นเหรอ ไบรท์คงจะชิงตัดหน้าเรามาเป่าหู พระราชาคิงเอาไว้ก่อนแน่
อะไรกัน
ต้องทำให้เขาหายเข้าใจผิดแล้วล่ะ
เรื่องนั้นคงยากนะ การจะไปเกลี้ยกล่อมพระราชาคิงอีกครั้งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ของง่ายแล้วล่ะ
เฮ้ยมันก็จริงของเธอ
ในเมื่อไบรท์เริ่มเคลื่อนไหวแล้ว เราก็จะชักช้าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะเป็นทีเราต้องหาเกรสโตนให้เจอก่อนไบรท์ในช่วงนี้
งั้นเมื่อเป็นแบบนี้
ก็ใช้ไอ้นั่นกันเถอะ
เอามาเลยฟอร์จูเลต บอกเราหน่อยเถอะว่าเกรสโตนอยู่ไหน สองเลขสองคงหมายถึงฝาแฝดอย่างเราสองคน
คราวนี้ง่ายจังเลยเนาะ
ถ้างั้นเอามาสิ
ฮะ
มันอยู่กับพวกเธอไม่ใช่เหรอ รีบเอามาเร็วเข้าสิ
อะไรกันใช่ซะที่ไหนเล่า
ใช่ใช่ถ้าอยู่กับเราแล้วจะมาตามหาทำไม
ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลย แล้วเกรสโตนไปอยู่ที่ไหนกันนะ หมู่บ้านต้นไม้แฝด
เอ๊ะ
ที่หมู่บ้านใหญ่ที่อยู่ตรงเขตแดนระหว่างเมืองเปลวเพลิงกับเมืองเมล็ดพันธุ์มีต้นไม้แฝดที่เป็นสัญลักษณ์อยู่ด้วยล่ะคะ
ต้องใช่แน่ๆ
ดีละงั้นรีบไปเถอะ
แต่พอมาดูจริงๆแล้ว
ทำไมมันกว้างจังเลยอ่ะ
ที่กว้างใหญ่ขนาดนี้แล้วจะหายังไงถึงจะเจอล่ะเนี่ย
ฮะเต็นท์นั่นมันคืออะไร
รู้สึกจะเป็นของคณะมิราเคิล
คณะมิราเคิลเหรอ
เป็นคณะละครสัตว์ที่เดินทางไปทั่วดาวมหัศจรรย์การแสดงก็ดีมาก
คณะละครสัตว์
เหรอหมายความว่ามีพวกที่เล่นกายกรรมไต่เชือกและล้อชิงช้าด้วยใช่ไหม
เฮ้ยดีจังเลยอยากไปดูจัง
เพราะฉะนั้นแล้วเราไปดูกันเถอะ
เดี๋ยวสินี่ไม่ใช่เวลามาดูละครสัตว์กันนะโอ้สองคนนี้จะเป็นแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้นะ ห้ามทำแบบนั้นต้องยิ้มเอาไว้เอาตรงนั้นรีบเปลี่ยนท่าเร็วเข้า
โอ้ยเก่งจังเลย
กำลังซ้อมกันอยู่เหรอ
เอาว้า ดูสิ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
วันนี้เอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันให้ตายสิเรื่องแค่นี้ยังทำไม่ได้พวกนี้ไม่เอาไหนเลยจริง
ๆดูเหมือนกำลังมีปัญหากันอยู่เลย
นั่นน่ะสิ
ท่านฝ่ายท่านแดง
ทุกคนขอโทษด้วยนะ
ไม่ต้องคิดมากหรอกไม่ใช่ความผิดของนาจิซะหน่อย
ใช่แล้วไม่ต้องขอโทษเราหรอก
เอาไปกันเถอะพวกเรา
ใช่ไปเถอะ
เอ้ยถ้าเรากระโดดได้ดีกว่านี้คงไม่เป็นแบบนี้หรอกเนาะ
ตั้งใจตามหากันหน่อยสิครับ
ก็บอกแล้วไงว่าขอดูแค่แป๊บเดียว
จะนิดเดียวยังไงก็ไม่ได้แล้ว
ก็แหมพวกเราไม่เคยดูการแสดงละครสัตว์เลยนี่นา
ตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องแบบนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะมีธุระอะไรหรือเปล่าคะขอโทษค่ะที่มารบกวน
พวกเราจะมาดูละครสัตว์กันนะ
ก็บอกแล้วไงว่าไม่ได้
มาดูละครสัตว์เหรอใช่ใช่ฉันเดินบนลูกบอลหรือว่าโยนไม้พลอง
แต่ที่เด็ดที่สุดก็คือการลดชิงช้ากลางอากาศ
นั่นนะสิมันก็จริงเหมือนกันนะ
เอ๊ะ
จริงๆแล้วอะ
เอ๊ะ
คณะละครสัตว์จะยุบแล้วเหรอค่ะทั้งหมดเป็นเพราะฉันเอง
ที่พูดมามัน
หมายความว่ายังไงอะฉันน่ะเคยเล่นโลชิงช้ากลางอากาศอยู่ที่คณะละครศาสตร์นี่ แต่ว่าในการแสดงเมื่อครึ่งปีก่อน
นัจิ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 
นัจินั
จิโอ้นัจินัจินัจิ
อุ้ย
อุ้ยนัจิ
ถึงจะไม่ได้รับบาดเจ็บมากแต่ว่าตั้งแต่นั้นมาฉันก็รู้สึกกลัวทุกทีที่จะต้องกระโดด
นัจินัจินัจิ
นัจินัจิ
นัจิ
นัจินัจินัจิ
นัจิ
ทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะนัจินัจิเป็นไรไป
นัจิ
หลังจากนั้นฉันก็ไม่สามารถโล้ชิงช้ากลางอากาศได้อีกเลยถึงทุกคนจะพยายามทำเพื่อชดเชยในส่วนของฉันแต่ว่า คณะละครสัตว์ก็จะขาดการโล้ชิงช้ากลางอากาศไม่ได้ จำนวนคนดูจึงลดลงเรื่อยๆอย่างเช่น หมู่บ้านก่อนหน้านี้ก็ไม่มีใครมาดูเลยสักคนเลย
อย่างนั้นหรอกเหรอ
เพราะอย่างเนี้ยหัวหน้าคณะถึงต้องฝึกซ้อมการแสดงใหม่ๆใช่ไหมใช่แล้วแต่ว่าทุกคน ก็บอกว่าถึงจะทำไปคนดูก็ไม่กลับมาหรอก ถ้าหากฉันโล้ชิงช้ากลางอากาศได้เหมือนเก่าก็คงไม่เป็นแบบนี้
นะจิ พวกเราจะช่วยเธอเอง
เรามาช่วยกันฟื้นคณะละครสัตว์กันเถอะเอ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิพวกเธอตอนนี้ไม่ใช่เวลามาทำเรื่องนี้เลยนะ
แต่ว่าจะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ได้ยังไงกันน่ะ
ใช่แล้วเจ้าหญิงเกรซเคยบอกไว้ว่าให้ใช้รอยยิ้มทำให้ทุกคนสดใสขึ้น
เฮ้ยเรื่องนั้นไม่เห็นเกี่ยวกันเลย
ไม่เป็นไรหรอก
ฮะ
ถึงจะห้ามไปสองคนนั้นก็คงไม่ฟังนะ ไม่ต้องเป็นห่วงไปพวกเราจะต้องหาเกรสโตนให้เจอให้ได้คอยดู
เชื่อมือผมเถอะครับ
เชดทีโอ
ขอบใจนะ
โถ่ยอยากทำอะไรก็เชิญเลย
ก็ได้ละครสัตว์มิราเคิลเหรอ พวกนั้นออกไปตั้งแต่เมื่อสามวันก่อนแล้ว เห็นบอกว่าจะไปที่หมู่บ้านต้นไม้แฝดกันต่อ
หมู่บ้านต้นไม้แฝดใช่ไหม
แต่ก็อย่าหาว่าจุนจ้าเลยนะ ไม่ต้องไปหรอกดูละครสัตว์แบบนั้นดูไปก็ไม่เห็นสนุกตรงไหนเลยอะอ้าวโอ้ยโลกนี้ก็เป็นคนชอบของแปลกเหมือนกันนะนั่นนะ
ถ้าอย่างนั้นจากนี้ไป เรามาเริ่มโครงการฟื้นคณะละครศาสตร์มิราเคิลกัน โครงการที่ชื่อว่า ยุทธการคิดการแสดงละครสัตว์ที่สนุกที่สุดบนดาวมหัศจรรย์
อ๋อ
ต้องรบกวนด้วยนะคะ
ไม่ต้องเกรงขนาดนั้นก็ได้ไม่เป็นไรหรอกนะขอแค่โชว์การแสดงที่ทำให้ทุกคนอึ้งทึ่งตะลึงตึงๆได้ก็พอใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วที่พวกฉันคิดขึ้นมาก็คือกินราเมนบนลูกบอล
คิดอยู่แล้วใช่ว่าต้องเป็นแบบนี้อะนะ
กินราเมงบนลูกบอลเหรอ ไม่เคยได้ยินมาก่อนเขาทำกันยังไงล่ะ
ชื่อมันก็ฟ้องอยู่แล้วไม่น่าถามเลยนี่
ก็คือการเดินบนลูกบอลแล้วก็กินราเมนไปด้วยโดยไม่ให้มันหกยังไง
ยอดไปเลย ไม่เคยมีใครทำแบบนี้มาก่อนเลย แต่ว่าฉันว่าแบบนั้นมัน
อ่าถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะจ๊ะ
อ๋อค่ะ
อึ๊บฮัจจ้าฮัจโจอะจ๊ะโอ้โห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 ว้าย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 โอ้ยดึง
เป็นอะไรหรือเปล่า
เอ้ยมันพลาดไปหน่อยนึงอะดีล่ะลองใหม่อีกครั้ง โอ้ยโอ้ยว้ายว้ายตายแล้วโอ้ย ว้า
ชวนจะได้แล้วล่ะ พยายามเข้าหน่อย
จะพยายามนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ ขอบคุณมากนะที่เป็นห่วง แต่ว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นปัญหาของฉันเอง ฉันไม่อยากทำให้ใครเดือดร้อนไปมากกว่านี้นะ
เธอเข้าใจผิดแล้วล่ะ
เอ๊ะ
ที่สองคนนี้ทำก็เพราะเขาอยากทำเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องเกรงใจเลย แม้แต่น้อยนิด
อ่ะใช่ใช่ไม่ต้องคิดมากหรอกนะ เพราะพวกเราก็อยากจะดูละครสัตว์ที่สนุกสนุก
ใช่แล้ว และคนดูคนอื่นๆก็ต้องชอบด้วยนะ
นอกจากนี้นะอีกนิดเดียวก็น่าจะทำได้แล้วล่ะ
ต้องอย่างนี้สิไฟ
อ้าว อึสอึสเฮ้ยโฮ้ว้าวว้าว
พยายามเข้านะอีกนิดเดียว
โชเด
สำเร็จเก่งมากเลยไฟ
ไม่แล้วนะ ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ เออเฮ้อเฮ้อเฮ้อชะโอ้โอ้อะดึง
ไฟจะไปไหน เดี๋ยวก่อน
เหมือนกัน
แล้วมันจะได้เรื่องหรือเปล่าล่ะเนี่ย
งั้นเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอโทษด้วยนะที่ช่วยอะไรไม่ได้เลยไปแล้วโอ้ย
ว้า
อาจารย์เช็คโอ้ไม่ได้ไม่มีเลย ผมไปขุดจนทั่วแล้ว แต่ก็ไม่เจอเลย
สุ่มสี่สุ่มห้าขุดไปแบบนั้นน่ะ ไม่มีทางเจอหรอก ก่อนอื่นเราต้องหาเบาะแสก่อน
จริงด้วยสิ อาจารย์เก่งจังเลยครับ
แต่ว่าพวกชาวบ้านบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องเกี่ยวกับสมบัติเลย ถ้ามีสมบัติอยู่ที่หมู่บ้านนี้จริง ๆ ก็น่าจะมีคำบอกเล่าอะไรสักอย่างหลงเหลืออยู่บ้าง แต่กลับไม่มีเลย
แปลว่าเกรสโตนไม่ได้อยู่หมู่บ้านนี้เหรอ
แต่ว่าคำทำนายของพวกเรนบอกว่ามีนี่ เราหาต่ออีกหน่อยเถอะ
ฮึบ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 ชับฮึบ
โอ้ยอีกนิดเดียวพยายามเข้านะ
อุ๊สอุ๊สอุ๊สอ้าวว้าวว้าวว้าว
โอ้ยเกือบได้แล้วล่ะคราวต่อไปรับรองว่าต้องทำได้แน่
จะพยายาม
พัฒนาขึ้นเยอะเหมือนกันนะเนี่ยก็นั่นน่ะสิครับ
เออนี่ฉันมีเรื่องจะขอร้อง
นัจจิไหวหรือเปล่า
จะทำจริงๆเหรอค่ะพอฉันเห็นทั้งสองคนก็นึกขึ้นได้ ว่าฉันชื่นชอบการโล้ชิงช้าของคณะละครสัตว์ที่เคยดูตอนเด็กๆถึงได้เข้ามาอยู่ในคณะนี้ ฮะ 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 อ้า ฮะ
อ๋อสุดยอด
ฉันประทับใจมากและตั้งใจว่าสักวันหนึ่งฉันต้องกระโดดให้ได้อย่างนั้นบ้างก็เลยฝึกซ้อมมาตลอดจึงอยู่ที่ตอนแรกก็ทำไม่ได้หรอกแต่ว่าช่วงนั้นในหัวของฉันคิดถึงแต่เรื่องการกระโดดไม่เคยคิดที่จะถอดใจเลยแม้แต่ครั้งเดียวอะ แต่มาคราวนี้แค่พลาดครั้งเดียวก็ทำให้กระโดดไม่ได้แล้วมันไม่น่าเลยจริงๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงแล้วล่ะเพราะเห็นพวกเธอที่ไม่ยอมแพ้ไม่ว่าจะพลาดสักกี่ครั้งก็เลยทำให้รู้ว่าตัวเองเอาแต่หนีมาตลอดฉันก็จะทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะสำเร็จเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าการล้อชิงช้ามันเป็นความฝันของฉันโดยจริง
เออนะจิ
พวกเราก็จะช่วยอย่างเต็มที่เลย
มาพยายามด้วยกันนะ
เออทุกอย่างพร้อมแล้วล่ะครับทำไมฉันถึงต้องมาทำงานเล็กๆน้อยๆแบบนี้ด้วยไม่เข้าใจเลยนั่นเนี่ย
เอาล่ะมาเริ่มฝึกซ้อมกันเลยต๊ะ
ต่อไปนี้จะเป็นโครงการฟื้นคณะมิราโคกันค่ะ สู้ๆ
หัวหน้าไม่เห็นเจออะไรเลยสักอย่างเดียว
อืมแต่ว่ารู้สึกเหมือนมองข้ามอะไรไปหลายอย่าง
เอ๊ะแล้วมันอยู่ไหนล่ะครับ
ทางโน้นไง พวกเธอคงจะตามหาคณะละครสัตว์อยู่ใช่ไหมคณะนั้นอยู่บนเนินนู่นแหละ
เปล่าครับเราไม่ได้ตามหาคณะละครสัตว์หรอกครับ
อ้าว
ที่ว่าพวกเราก็ด้วยแสดงว่ามีคนอื่นที่หาคณะละครสัตว์อยู่ด้วยใช่ไหม
อ้าวคือผู้ชายที่ใส่ผ้าคลุมสีดำที่พาสัตว์เลี้ยงแปลกๆมาด้วย
ฮะ
ฮะ
จังหวะในการโดดช้าเกินไปอ่ะ
พยายามเข้านะจี
ไม่ต้องกลัวนะ
ถ้ายังหวาดกลัวแบบนั้นไม่มีทางทำได้ดีหรอกนะ
รบกวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หรือว่ายังกลัวอยู่จริงๆนะ
ต้องช่วยเพิ่มความกล้าให้เขาแล้วล่ะ
อย่าบอกนะ
ความกล้าความกล้าจะออกมาออกมาความกล้าความกล้า
กาแล้วว่าต้องเป็นแบบนี้
ออกมาความกล้าความกล้าจะออกมา
ท่านไฟท่านเรนเรารู้แล้วว่าเกรสโตนอยู่ที่ไหนกันแน่ครับ
จริงจริงเหรอ
พวกไรกำลังตามหาคณะละครสัตว์นี่อยู่ เกรสโตนต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งในคณะมิราเคิลนี้แน่นอน
เอ๊ะงั้นที่ฟอร์จูเลตชี้ไปก็
ไม่ใช่หมู่บ้านต้นไม้แฝดอะ แต่หมายถึงคณะมิราเคิลที่มาอยู่ที่หมู่บ้านต้นไม้แฝดต่างหาก
นาจี
เมื่อก่อนนี้เราเคยไปเล่นละครสัตว์อยู่ที่เมืองเมล็ดพันธุ์ด้วยและรางวัลที่ได้รับจากพระราชาตอนนั้นจำได้ว่าเป็นพลอยเม็ดใหญ่ด้วยล่ะ มันอยู่ในตู้ของหัวหน้าคณะ หัวหน้าคะ
ไบรท์
แสงวับๆนั่นต้องเป็นเกรสโตนแน่ๆเลยล่ะ
เดี๋ยวค่ะหัวหน้า
อย่าให้เขานะ
เอ๊ะแต่เขาบอกว่าเป็นคำสั่งของพระราชาคิงนี่นะ
เอามานี่นะ
โอ้โอ้
อ้าวอ้าวนี่
ในเมื่อได้เกรสโตนมาแล้วก็ขอลาละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไอ้ไอ้ดึงไปทำไมจะทำอะไรของนาย
อย่าที่นี้ให้ยากเลย
รีบตามไล่ไป
หน่อยฉันไม่ชอบขี้หน้ามาตั้งแต่แรกวันนี้ดวลกันเห็นดีเห็นดำเห็นแดงกันไปเลย
กำลังต้องการอยู่เลย อะโช
อะไรอะ
เข้ามาได้เลย
มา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 
อาจารย์
จ้า
หยุดนะ
พวกนี้ตื้อชะมัดเลย พื้นแผ่นดินจงแตก
เอาอะไรนั่นน่ะอะไร
อะอะอะได้
เป็นอะไรหรือเปล่า
เชฟ
หัวหน้าผมจะช่วยขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
ช่วยหน่อยนะทีโอ
ฉันขอเอาเกสโตนไปก่อนก็แล้วกันนะแล้วเจอกันใหม่
อ๋อ ท่านพี่ เรนเร็วเข้าเกรสโตน
ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
ฮะ คิดจะทำอะไรของเธอ
อย่าบอกนะว่าจะกระโดดไปที่เถาวัลย์ฝั่งโน้นน่ะ
เป็นไปไม่ได้หรอก
นะจิอย่าเสี่ยงดีกว่า
ต้องกล้าต้องกล้าหาญเอาไว้ อยู่นั่นไง
เฮ้ย อะไรเนี่ย สุดยอดโอ้โห
นัทจิ
กระโดดได้แล้ว
ใช่ย
น้อย ออกมาเปลวเพลิง
นัทจิ ออกมาเลยฟอร์จูเลต Prominence Eternal Miracle Change Twinkle Eternal Solar Promise ช่วยนะจีเอาไว้ด้วย
โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
โอ้ยทางด้านเรา
จะเป็นลม
จะแย่เหนื่อยมากการต่อสู้วันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะขอจรละลาละลีก่อน
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยเหรอใจ
ไหนๆก็มาแล้วฉันอยากไปโชว์กินราเมนบนลูกบอลด้วยจังเลย
เอานะเราได้เกรสโตนก็น่าจะพอแล้วล่ะ
ไม่ไปแสดงแหละดีแล้วล่ะครับ
ทุกท่านครับขอโทษที่ให้คอยต่อไปเป็นการโลชิงช้ากลางอากาศที่คณะมิราเคิลของเราภูมิใจนำเสนอครับ
ขอบใจนะไฟเรนฉันก็ไม่ยอมแพ้หรอกไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม
注目視線がいい感じ。背筋鼻筋ピタリ決めポーズ。さまこまこしてると始まるよ。ゴージャスジュエリーからキラキラセンサー。パッとパタタルンパタパタタタルンパタタ。キャンディーのネックレス一粒食べよう。脳みそもはつらつ栄養たっぷり。パパッとタタ
เรามาเต้นรำให้สนุกกันเถอะ
อันหนึ่งสองอันหนึ่งสองอันหนึ่งสอง
เจ้าหญิงแฝดแห่งโลกมหัศจรรย์ตอนต่อไป
ต้องเป็นฉันให้ได้
มาเต้นรำกันเถอะ
ติดตามชมให้ได้นะคะ คำทำนายช่วงสุดท้ายวันนี้จะกินอะไรกันดีหนอ
ทำให้นั่นดีมะ
ถาม Lucky Twinkle Happy Item ซันนี่รสดูดีกว่า ถ้าใส่ผ้ากันเปื้อนสีขาวแล้วไปช่วยงานบ้าน
จะรู้สึกดีขึ้นเยอะเลย